แรกเรียบร้อยจะวายเข้าเต็มกระดาน เออ สวยเลยแบบนี้ ห้าร้อยแปดสิบสี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Jurassic Kingdom อีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะ น้องเหมียวเหงาตัวน้อยตัวนี้อีกแล้วจ้ะ วันนี้เรามีทุนทั้งหมดสองร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ทุนสองร้อยเอง เริ่มต้นไปที่เบ็ดสองนะจ๊ะทุกคน อะไร ทำไมมาหกสิบเอ็ด ขออนุญาตเปิด auto ไปสักห้าสิบทีนะจ๊ะเพื่อนๆ กับ bet สองเปิด auto เลยจ้ะ เออ เซมา เอ้ย เอมาไหมแถวแรก โหยนึกว่าเอจะมาแถวแรก ลุ้น scatter นะ scatter เข้าไหมอีกตัวหนึ่ง มาหรือเปล่า ไม่เข้า เกลือมากๆเลยจ้ะ โอ้โห เป็นแบบนี้ง่วงเลย ง่วงเลยนะ โอ้ย เอมาแถวแรก มาไหมล่ะ ลุ้นอะไรก็ไม่เข้านะเพื่อนๆ เอ้ย ไหลต่อดิ เอมา เอมา ตัวฟ้าแถวสองมาไหมอุ้ย วายเข้า วายอีก เออ เจมาไหมล่ะ โห เจไม่มาเมื่อกี้ โอ้ย แต่ก็ยังได้อยู่นะ สองร้อยยี่สิบสี่ อุ้ย ลุ้น เอ แถวแรกนะ เอ มาเต็มกระดาน ไหลต่อ โอ้โห นึกว่าจะไหล เอ ไหล เจ อย่างเงี้ยทุกคน สามร้อยยี่สิบเก้านะจ๊ะ เฮ้ย เราพอจะบวกมานิดหน่อยนะเพื่อนๆ นิดนึง กำไรมาแล้ว กุ้มกิ่ม วายมา อุ้ย ลุ้น scatter ตัวหนึ่ง เรียบร้อยจ้ะ scatter เข้าจ้ะ มาเริ่มกันเลยนะ แปดหมุนฟรีนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน คิว เอ มาแถวแรก ไม่มา นี่ ได้ตัวฟรีสปินเพิ่มนะจ๊ะ ตัวฟ้ามา วายเข้า ไหลเจต่อ นกคอยาวมาไหม เรียบร้อยจ้ะ วายเข้าอีกแล้ว อุ๊ย ลุ้นตัวฟ้าแถวแรกนะ ไม่มา ร้อยสิบเก้า นี่ เจมา ไม่มา หมุนฟรีครั้งสุดท้ายจ้ะ เรียบร้อย ขออนุญาตปรับเบ็ดนิดหน่อย อุ๊ย เคมาเต็มกระดานเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เบ็ดหกนะจ๊ะเพื่อนๆ นกคอยาวมาแถวแรก เรียบร้อยจะวายเข้าเต็มกระดาน เออ สวยเลยแบบนี้ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เออ อย่างนี้สิ อู้ เคมาเต็มกระดาน เอ ต่อจ้า ไหล เจ อีก เออ ไหล เค อีก คิวมาไว้แถวสาม เอ มาแทน คิวมาแล้วจ้ะ เจ แถวแรก นี่แหละ วาย เข้า นกเต็มกระดานโอ้โหวายเต็มเลย ลุ้นเคแถวแรกนะเพื่อนๆ เอ้า ยังมาอยู่ โอ้โห เกิน หกร้อยสามสิบเจ็ด อุ้ย นกเต็มกระดานเลย วายอีกตัวม่วงเข้า ช่ำเกิน หกร้อยแปดสิบเก้า เจไหม เจไหม เจจ้ะ วายจ้ะ อุ้ยลุ้นเคนะ โอ้โห เคเต็มกระดาน เออ ให้มันได้แบบนี้สิ ลุ้นเคมาเคนะจ๊ะ ดูดูดูเคเต็มกระดานช็อตเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ โอ้โห พันสามร้อยสิบหก เจมาวายเข้า เออ ไหลเอต่อ นกมาไหม เออ อุ้ยตัวเขียวเต็มกระดานเลยเว้ย เอ้า ยังไงเนี่ย จนจะเลิกอยู่แล้วเนี่ย แตกไม่เลิกเลย เอ้า แปดร้อยสามสิบสี่นะจ๊ะทุกคน อุ้ยสิบมา เออ เปลี่ยนเป็นเจนะ นั่นแหละวายเข้า ไหลคิวต่อ สวยสิจ๊ะ ไหลนกคอยาวจ้ะ ไหลไปอีกจ้ะ ตัวฟ้าแถวสาม สวยจ้ะ โอ้โห ลุ้นอะไรก็เข้านะเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบหก เอามาทั้งเจทั้งสิบเลย แบบนี้ก็สวยสิ นั่น วายเข้าไปอีก อือหือ สิบไหมแถวสาม สิบมาจ้ะ โอ้วายเต็มกระดานเลยเพื่อนๆ เออ เอาสิ เอากับ มัน โอ้โห นึกว่านกคอยาวจะมาที่แถวแรกอีกนะ อุ๊ย เอมาไหมแถวแรก อุ๊ย ลุ้น A แถวแรก ลุ้น K แถวสอง A มาเต็มกระดานจ้า ไหลต่อจ้า J มาไหมล่ะ ไม่มา คิวมาแถวสอง เออ วายเข้า อุ๊ย นกเต็มกระดาน วายเข้าอีก เอ้ย กิฟเก๋ยูเลกามากเลยแก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้แหละ จบออโต้แล้วหมุนได้สักทีสองที ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวหง่าวด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะ มาทุกวันช่วง สามสี่ โมงเย็นนะจ๊ะทุกคน อยู่ที่ว่าวันนั้นจะมาเจอคลิปอะไรนะจ๊ะ วันนี้น้องมีทุนมาแค่สองร้อย เรามาดูกันว่าสองร้อยเราจะจบไปที่เท่าไหร่ เอาสิ เอาสิ อืม เอมาไม่เลิก เออ ไหลต่อ เออ โด สี่ร้อยยี่สิบหกจ้ะ โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆ ทุนสองร้อย น้องบวกมาทั้งหมด เก้าพันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า